กดรับได้เลยคุณผู้ชมนี่โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมครับใช้ท่าทีเราไปเปลี่ยนท่าใส่กันเห็นไหมเพชรก็จะมีสามร้อยยี่สิบเม็ดแล้วคุณผู้ชมครับขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้คุณผู้ชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ กิจกรรม Top Up คุณผู้ชมครับ Free Fire คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมนี้เลยนะหายไปไหนวะ ไปเอา ก็คือกิจกรรมสายฟรีคุณผู้ชมครับเป็นเอ้ยไม่ใช่สายฟรีสายเติมคุณผู้ชมครับเติมปรับรับท่าเต้นฟรีคุณผู้ชมครับก็คือเป็นกิจกรรมฟรีที่เข้ามาในวันนี้คุณผู้ชมครับก็มีกิจกรรมอื่นไหมไม่มีนะ กิจกรรมเดียวคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมฟรีที่เข้ามาคุณผู้ชมครับก็ เพียงแค่เติมคุณผู้ชมครับเติมเพชรคุณผู้ชมครับมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมก็สามารถรับท่าเต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นท่าเต้นอะไรเออ ไม่มีนะ คืออะไรจักรพรรดิไว้ก่อนก็คือเป็นท่าเต้นเอ่ออะไรอย่าขออ่านคุณผู้ชมชื่อท่าอะไรอะลูกโป่งบูย่าคุณผู้ชมครับดูดูดูท่า ตุ้มบูย่าคุณผู้ชมเฮ้ย ได้อยู่คุณผู้ชมครับก็เพียงแค่เติมเพชรเท่านั้นคุณผู้ชมครับก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปเติมเพชรในเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับเว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียนคุณผู้ชมรับเติมเร็วมาก ได้ส่งวิดีโอแป๊บนึงจักรพรรดิยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเวลาไม่หลับไม่นอนเราอ๋ออะไรเนี่ยซูบารุ ไม่นะซูบารุ โดนเลื่อนฉายไปแล้ว <laughs> เพราะปัญหาโควิดก็เลยโดนเลื่อนฉายไปคุณผู้ชมครับช่าง ไว้ก่อน ขั้นเทพโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเข้าไปเติม เงินในเว็บขั้นเทพก่อนคุณผู้ชมครับนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมคนที่ใส่ ยู ไอ ดี ผมคุณผู้ชมครับสำหรับรหัส ยู ไอ ดี ที่ว่ามีคนใส่ให้คุณผู้ชมครับ มีคนใส่ ยู ไอ ดี ให้ผมคุณผู้ชมครับในกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมาคุณผู้ชมครับขอบคุณมากคุณผู้ชมแต่ผมเปิดแล้วไม่ได้อะไรเลย <laughs> เสียใจคุณผู้ชมครับก็ มูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมครับเติมจากเว็บขั้นเทพราคาแปดสิบเจ็ดบาทคุณผู้ชมครับถ้าเติมจากที่อื่นคุณผู้ชมอาจจะเก้าสิบเก้าหรือว่าร้อยกว่าคุณผู้ชมก็เติมกับเว็บขั้นเทพถูกคุ้มคุณผู้ชมเรียบร้อยเติมแล้ว กดรับได้เลยคุณผู้ชมนี่โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมครับใช้ท่าทีเราไปเปลี่ยนท่าใส่กันเห็นไหมเพชรก็จะมีสามร้อยยี่สิบเม็ดแล้วคุณผู้ชมครับก็ ไปที่คอลเลกชันนะคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ rank เก็บยากมากคุณผู้ชมคือแบบ ตึงอะตึงจริง ขนาดว่าเล่นแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไอ้นี่มาคุณผู้ชมครับคือเล่นไม่ค่อยแบบไอ้นี่มากก็ตึงจริงคุณผู้ชมครับคือแบบว่า เป็นอะไรที่ตึงมาก อ่ะโอเคคุณผู้ชมจริงๆท่านี้มันก็เป็นท่าที่เสียตังค์เหมือนกันผมเอาท่าเสียตังค์ใส่ไว้ดีกว่าคุณผู้ชม ถอดท่าพวกนี้ออก ใส่ท่าที่มันแบบว่าอืม นั่งบัลลังก์อ่ะคุณผู้ชม ท่านี้ก่อนคุณผู้ชม ท่าสวัสดียังใส่อยู่คุณผู้ชมท่านี้ก็ ท่านี้เป็นท่าที่ผมไม่ค่อยได้ใช้คุณผู้ชมครับเป็นท่าที่แบบว่า คือไม่สุดจริงไม่ใช้คุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นถึงเออเป็นการซ้ำศพก็จริงแต่ว่าคือมันเป็นท่าที่ผมรู้สึกว่ามันหยามเกินไปคุณผู้ชมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กับใครเท่าไหร่คุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมท่าที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้สูบลมนี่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  นี่บูยาคุณผู้ชมครับก็นอกจากกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้จะอยู่สามวันเท่านั้นคุณผู้ชมก็คือ ถ้าเกิดตั้งแต่วันนี้คุณผู้ชมครับวันที่ยี่สิบหกคุณผู้ชมจนถึงวันที่ถ้านับสามวันก็ถึงวันที่ยี่สิบแปดตอนเที่ยงคืนคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครพลาดก็เจอได้ส่วนนี้เป็นกิจกรรมที่ จี เอ็ม เอามาให้เลือกคุณผู้ชมครับก็คือวันที่สามสิบเรามีนัดกันตอนเวลาสองทุ่มคุณผู้ชมครับช่วยกันดูไลฟ์สดคุณผู้ชมครับถ้าดูครบ แสนห้าหมื่นคนคุณผู้ชมครับ จี เอ็ม จะแจกเป็นตัวนี้คุณผู้ชมครับตัวนี้แสนห้าหมื่นคนรับได้ยกเซิร์ฟคุณผู้ชมครับตัว diamond ห้าใบแล้วก็เป็น เอ่อ ตัวคุณผู้ชมครับความทรงจำคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยอันคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคนดูถึง สองแสนห้าหมื่น คนเลือกรับตัวละครได้หนึ่งตัวฟรีคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไฮโตะเคลลี่ โมโคหรือมิชาคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับลอร่าหรือว่าตัวที่มี skill กดใช้คุณผู้ชมครับก็คือเพียงแค่ คนดูคุณผู้ชมครับลิงก็มีคุณผู้ชมครับคนดูนะคุณผู้ชมครับร่วมดูไลฟ์สดสูงสุดนะคุณผู้ชม สองแสนห้าหมื่น คนนะคุณผู้ชมครับแจกฟรีกันเลยทันทีและพิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับนี้ทั้งท่าเต้นแล้วก็นี่ครับ แล้วก็ท่าเชียร์คุณผู้ชมอันนี้ก็คงไม่คนอยากได้แล้วล่ะ แล้วก็ skin ปืนถาวรตัวนี้ผมมีเลยคุณผู้ชมครับระยะบวก magazine คุณผู้ชมครับบอกเลยยิงไกลยิงแรงคุณผู้ชมครับแล้วก็ ice wall คุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนี่คือต้องถูกใจแน่นอนผมเล็งๆไว้ก็คงจะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมครับจริงๆตัวนี้ผมก็มีมีนะ ก็คือว่าแจก ice wall ให้เลือกคุณผู้ชมครับจะเลือกได้หนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับถ้าคนดูถึง สามแสน คน จี เอ็ม ให้เราเลือกได้หนึ่งอย่างคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าสุดจัด อันนี้บอกเลยว่า น่าสนใจคุณผู้ชมครับก็ อย่าลืมคุณผู้ชมครับอย่าลืมมาแบบว่า คือช่วยกันดูคุณผู้ชมครับตอนสองทุ่มวันที่สามสิบคุณผู้ชมครับช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาทีมไทยคุณผู้ชมครับคว้าชัยนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเรา คือเราแค่ดูเฉยๆคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคนดูครบคุณผู้ชมครับสามแสนคนใน YouTube คุณผู้ชมครับ จี เอ็ม ก็ให้เราเลือกคุณผู้ชมครับของรางวัลหนึ่งอย่างทันที ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมาก จี เอ็ม ไทยเราก็แจกเหมือนกันคุณผู้ชมครับ บอกแล้วว่า จี เอ็ม บ้านเราก็แจกคุณผู้ชมใครบอก จี เอ็ม เราไม่แจกคุณผู้ชม จี เอ็ม เราก็แจก เออบอก จี เอ็ม ไม่แจกได้ไงคุณผู้ชมเนี่ยอืมไม่ได้ไม่ได้ไปป่วนโซนกันหน่อยคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ก็ไม่ได้จะเข้าไปเล่นคุณผู้ชมจะเข้าไปแอคคุณผู้ชม เราจะไปดูในสถานที่จริงนะครับว่าเป็นไงบ้าง เฮ้ยแต่ว่าชุดนี้ไม่ค่อยเหมาะคุณผู้ชม เราจะไปป่วนโซนนั่นนี่ครับเราต้องแต่งตัวให้มันดีๆหน่อย แต่งตัวยังไงดูให้มันดูแบบมันดูกับกวนๆคุณผู้ชมครับแบบว่า จะไปป่วนโซนอะ โอเคคุณผู้ชม <laughs> ปกติผมไม่ค่อยถอดหัวกระต่ายนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะใส่ไททันไว้ <laughs> เป็นชุดที่คือจริงๆมันเป็นชุดแร่นะ แต่ไม่ค่อยมีคนใส่เลย เอาตรงพี่ก็ไม่กล้าใส่ มันแบบมัน เอ้ย ไททันไม่มีหำ โอเคคุณผู้ชมครับเราก็จะไปที่โซนพูดคุยคุณผู้ชมครับ อ่าออกมาโอ้โหเขายืนจีบกันใหญ่เลยเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไททันมีหำมายืนตรงนี้ เอาเต้นเหรอครับ จังหวะนี้ เต้นไปเลยครับสูบลมครับไททันสูบลมโชว์ครับอ้าวมีคนสนใจด้วยอ้าว ยังสูบลมไม่เสร็จไปกดโดนนั้นเฉยคุณผู้ชม สูบลมครับสูบลมให้ท่าใหม่เอ้ยนี่แน่บูย่า <laughs> โอ้คนเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ นอนดึกกันจังเลย ถามก็หน่อยว่าทำไมนอนดึกจัง ทำไม ไม่นอน ทำไมยังไม่นอน อะไรเมื่อกี้ก็ถามว่าอะไร เหมือนมีคนถามเลยผมสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ไปโรงเรียนเหรอเอาไม่มีใครสนใจเราเลยโอ้โห เขาไปจีบกันใหญ่คุณผู้ชมเสียใจขอบคุณฮะ โอ้ เขาจีบกันใหญ่คุณผู้ชมเขาก็ไม่สนใจไททันผมเลยเครียดเลย เต็มห้องเลยใช่คนมาทำไมกันเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครสนใจผมเอาบาคอนไล่ตีนะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมไม่มีใครสนใจละ อ๋อน้ามึง <laughs> กี่เพชรคืออะไรกัน เขาคุยอะไรกันคุณผู้ชมมีแต่หนุ่มสาวมาจีบกันเออเฮ้อมีหัวจงหัวใจ ว่า ไททันเราไม่มีคนคบคุณผู้ชม ไปก็ได้เออ อันนี้ขี้เกียจปีบคอนชมครับนอนดีกว่าคุณผู้ชมดึกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรนะ คาบุกิคาบุไก่คุณผู้ชมเห็นเขาว่าเสียกันไปหลายบาทเอ้ย กิจกรรมนี้ยังอยู่ป่ะคุณผู้ชม จะพูดถึงคาบุไก่ลืมเลยกิจกรรมหนึ่งเพชรคุณผู้ชมครับคือตอนนี้พี่ลดได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นพี่ไม่รู้ซื้อชุดอะไรคุณผู้ชมครับคือมันไม่มีชุดอะไรที่แบบน่าสนใจ คือพี่อยากได้ส่วนลดที่ถูกกว่านี้ตอนนี้ส่วนลดเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บาทเดียว ถ้าเกิดซื้อไปไปได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอะไรที่เกินมากกางเกง เบสบอลหญิง น่าจะเป็นตัวที่ถูกสุดหรือมั้งถ้าเกิดจะซื้อรีเพชร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ดูก่อนมีอะไรน่าสนใจมั่งอาหารหมาสิบอัน กวนกวิน มีแล้วอ่ะเจ็ดสิบเก้า ลิงก็มีแล้วอ่ะ มันมีแต่ของที่มีแล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าซื้อรีเพชรลองซื้อรีเพชรคุณผู้ชมครับคือผมซื้อเพื่อจะรีเพชรเฉยๆคุณผู้ชม โอเค ขอให้ได้หนึ่งเหอะหนึ่งไม่ก็แปดสิบนั่นไงกูว่าห้าสิบห้ามาจริงๆด้วยคุณผู้ชม ห้าสิบห้านี่โคตรแพงนะอันนี้กางเกงอะไร นักเกส พอคุณผู้ชมไม่ซื้ออะไรกันมันแล้ว มันหลอกคุณผู้ชมครับโอ้โหสาไปรีคุณผู้ชมแบบ หนึ่งเพชรไม่ยอมให้คุณผู้ชมมันจะล็อกไปอันสุดท้ายเลยคุณผู้ชมส่วนนี้ก็มีคนบอกว่าเอ้ยสุ่มยากครับพี่ไม่เห็นออกเลย เจมบอกว่าถ้าเกิดได้โอกาสมากมันจะมีโอกาสได้คุณผู้ชมแต่ผมไม่เห็นได้โอกาสมากสักทีคุณผู้ชม เออกางเกงซ้ำ สุ่มเล่น โอกาสน้อย โอกาสมากไปอยู่ที่ธรรมดา นี่คือโอกาสมาก โอกาสปานกลาง โอเคคุณผู้ชมครับเห็นมีคนบอกว่าหมดเป็นหมื่นน่าจะจริงคุณผู้ชมหมดเป็นหมื่นจริงครับไม่ได้แน่ๆ <laughs> ก็โอเคครับไม่มีอะไรแล้วกิจกรรมมีเท่านี้คุณผู้ชมครับก็คือมีหลักๆอาจจะได้ฟรีก็คือท่าเต้นคุณผู้ชมครับแล้วก็ ไม่มีอะไรคุณผู้ชมนอกจากท่าเต้นนะแล้วก็ของฟรีก็คือต้องไปรอดูวันที่สามสิบคุณผู้ชมก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็ขอบคุณคนที่ใส่ให้ผมคุณผู้ชมครับแต่ว่าเปิดแล้วไม่ได้เลยเลยคุณผู้ชมครับนอกจากเกลือคุณผู้ชมครับเหมือนช่วงนี้จะดวงไม่ดีไปละบ๊ายบาย